พบกับผม Toze Channel ต่อช่วงที่สามของ Thailand Max ที่สุดขีดลาดกระบังภาคเจ็ดนะครับ ลาดกระบังเซเว่น ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดทิพพาวาสครับ วัดมอญอีกแห่งหนึ่งในลาดกระบัง นอกจากวัดสุทธาโภชน์วัดบำรุงรื่น แล้วก็วัดสังฆราชาครับ ก็คือมีวันนี้แหละครับ ที่เป็นวัดมอญเหมือนกัน นะครับ คุณจะได้เห็นถึงความสวยงามของ เจดีย์นะครับ งามมากๆ นะครับ ตรงนั้นไม่พอครับด้านข้างครับ บอกเลยว่าถ้าคุณมา เที่ยวในแถวๆลาดกระบัง ก็เป็นอีกสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่คุณพลาดไม่ได้ นะครับ ถ้าคุณชอบ แบบสายทางเที่ยววัด หรือว่าเป็นชอบทาง ศิลปงานศิลปะอะไรอย่างนี้ วันนี้ครับก็ตอบโจทย์คุณผู้ชมได้เหมือนกัน คมมากๆจริงๆ ครั้งที่แล้วผมมาอาจจะผิดช่วงเวลาไปนิดนึงมืดไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรครับ วันนี้มาแก้มือสำเร็จ นะครับโอ้แล้วทางด้านข้างครับ มีบ้านของพี่น้องประชาชนนะครับผมซึ่งอยู่ใกล้ คลองด้วยแล้วแบบตรงหัวโค้งนี้พอดีสวยงามมากๆนะครับ แต่มีเครื่องบินบินผ่านด้วยนะครับ ตรงนั้น คุณผู้ชมน่าจะเห็น นะครับ สวยงามมากๆจริงๆนะครับ นี่ผมมีโฟกัสพิเศษไหมคุณผู้ชมโดยเฉพาะ เพราะเห็นเขาว่าว่าเหมือนผมเคยได้ยินเขาพูดมาว่าผมผู้หญิงขึ้นไม่ได้ด้วยนะครับ ถ้าผิดยังไงขออภัยนะ แต่เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะเขาผมฟังต่อๆมาอีกทีน่าจะใช่ นะครับ ผมก็เลยมีโอกาสได้ขึ้นมานะครับ สวยงามมากๆนะครับ ดูแล้วไม่เคยเบื่อเลยจริงๆ สวยงามมากๆนะครับ ตรงด้านนั้นก็เป็นพื้นที่ของวัดทิพพาวาสเช่นเดียวกันนะครับ สวยงามมากๆแต่ตรงนี้จะ ย้อนแสงหน่อยนะครับผมแต่ถือว่าสวยอยู่ดี นะครับ ยังไงก็ถ้าคุณผู้ชม มีเวลานะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวลาดกระบังแล้วก็อย่าลืมครับมาเที่ยว มาเยี่ยมชมวัดทิพพาวาสกันได้ นะครับผมช่วงนี้พักก่อนสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้ากลับมาพบกับผม Toze Channel ต่อกับลาดกระบังภาคเจ็ดครับหรือลาดกระบังเซเว่น